วันนี้ฟิวจะพาไปชมนะครับรถเข้าใหม่นะครับผมบอกเลยว่าราคาโคตรถูกนะครับผม เครดิตดีรับเงินกลับบ้านไปเลย 20,000 บาทนะครับผมไปดูครับว่าเป็นรุ่นไหนไปกันเลย
G Auto.
อ้าวคันนี้เลยนะครับผมเป็นแบรนด์นิสสันของเราเองนะครับผมเป็น บริษัทนิสสันอุบลครับจำหน่ายนะครับผมรถ return เข้ามาใหม่เลยนะครับผมเจ้าคันนี้เป็นรุ่น Nissan Note นะ 1.2 V AT นะครับเกียร์ออโต้ปี 2018 ปีใหม่เลยนะครับผมเจ้าคันนี้บอกเลยว่าราคาโคตรถูกเดี๋ยวไปฟังท้ายคลิปว่าราคาเท่าไหร่นะครับผมคันนี้นะเป็นสีดำนะครับสีดำนะครับตัวรถของเขาเนี่ย 90% เลยสมบูรณ์มากเลยนะครับเจ้าคันนี้ไปดูที่กระจังหน้าของเขานะครับกระจังหน้าเป็นเอกลักษณ์เลยครับนิสสันโน๊ตเป็นแบบ V Motion โครเมียมนะโคมไฟหน้าขนาดใหญ่มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมเนี่ยใหญ่ๆเลยหล่อๆเลยแบบนี้เลยนะครับผมบอกเลยเจ้านิสสันโน๊ตเนี่ยเป็นรถที่ใช้งานนะครับดีมากๆเลยนะครับผมและก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เนี่ยมีไอตัวที่ใส่ไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับตัวนี้ไปดูที่ด้านข้างของเขานะครับด้านข้างเนี่ยได้ล้อแม็กจากโรงงานแล้วนะตัวนี้นะครับยางของเขา 185/65 R15 ด้านข้างตรงกระจกมองข้างก็จะมี ไฟเลี้ยวนะครับผมอยู่ตรงกระจกนะเพื่อให้สปอร์ตยิ่งขึ้นตัวนี้ติดคิ้วศาสตร์มาแล้วนะครับเจ้าของเดิมนะ มือจับเป็นแบบโครเมียมนี่ครับแล้วก็กุญแจเป็นแบบ กุญแจอัจฉริยะนะครับผม ดันมาครับมาไล่มาดูครับสีก็เดี๋ยวไปขัดสีใหม่นะครับก่อนส่งมอบนะ มีสปอยเลอร์หลังมาให้แล้วนะครับผมนี่ก็เป็นเสาอากาศนะตัวนี้ ไฟฟ้าหลังมาแล้วนะที่ปัดน้ำฝนด้านหลังก็มีให้แล้วเซ็นเซอร์2จุดนะครับผม เห็นคำว่าโน้ตตรงนี้เนาะไฟหลังเนี่ยก็จะเป็นแดงขาวนะครับเนาะ หล่อๆอย่างนี้เลยครับผมเป็น LED นะครับสวยๆเลย มาพร้อมกับไฟทับทิมนะครับสองข้างนะครับผม นะครับมาดูครับตากล้องดูสรีระของเขานะครับตัวนี้เป็นแบบเป็นรุ่น5ประตูเนาะเขาเรียกว่าแฮชแบ็กแล้วกันครับผม บอกเลยว่าคันนี้ ข้างในกว้างมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันว่ากว้างแค่ไหนครับไปนะครับ ด้านในนะครับของเขาเนี่ยครับผมก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับผมทำเบาะหนังมาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับผมเป็นดำตัดน้ำเงินเนาะตัวนี้ได้ด้านหลังด้วยนะครับเบาะหนังเลยนะครับผมกระจกไฟฟ้านะครับผมรอบคันเลยนะครับผมเป็นกระจกออโต้อยู่ฝั่งคนขับเนาะตัวนี้นะครับกระจกมองข้างเป็นระบบปรับไฟฟ้าเรียบร้อยมีไฟสูงต่ำนะครับปรับได้3ระดับนะครับผมภายในก็ประมาณนี้เลยนะครับคอนโซลกลางก็เป็นสีดำเนาะแอร์แบ็กคู่หน้า ระบบแอร์นะครับผมเนี่ยหมุนได้360องศาเลยครับสะดวกสบายเลยนะครับ ก็หน้าจอเนี่ยเป็นระแบบระบบสัมผัสนะครับหน้าจอของเขาต่อบลูทูธ CD ได้ FM AM ได้นะครับตัวนี้ ระบบแอร์เป็นแบบออโต้นะครับผมเนี่ยชุดระบบแอร์ของเขาครับเป็นออโต้เลยนะตัวนี้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ CVT เลยนะครับผมตัวนี้ลูกค้าไปติดเป็นเคปลามให้แล้วเนาะสวยๆเลยเบรกมือแบบ manual เลขไมล์คันนี้ก็อยู่ประมาณ 105,795 กิโลเท่านั้นนะครับผมเลขไมล์นะครับ น้อยมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับผมผู้โดยสารตอนหลังว่ามันกว้างแค่ไหนนะครับไปนะครับ มาอยู่ที่ข้างหลังนะครับของเขานะครับผมค่อนข้างกว้างมากเลยนะครับนิสสันโน๊ตคันนี้ นี่ครับผมสูง178นะครับผมเนี่ยยืดขาได้สบายเลยเดินทางไกลบอกเลยว่าไม่เหนื่อยนะครับผมมีที่วางแก้วให้นะครับผมฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับผมสองข้างเลยนะครับผมและตัวนี้นะครับเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถพับเบาะได้นะครับผมเดี๋ยวผมพับให้ดูเลยนะครับผม พับเบาะนะครับผม 100% เลยนะครับผมสามารถ ใส่ของได้เหลือๆเลยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับยางอะไหล่ของเขานะครับผมตัวนี้ มีแม่แรงมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูโครงสร้างหลักกันนะครับว่าคันนี้มันเดิมหรือเปล่าหรือว่าย้อมแมวมาไหมนะครับผมไปดูนะครับ ครับมาดูครับโครงสร้างหลักนะครับผมเม็ดอาร์คนะครับผมเดิมๆทุกจุดเลยนะครับผม นี่ครับเม็ดประตูอะไรนะครับผม คันนี้นะครับได้แผ่นเพจนะครับนิสสันโน๊ตนะครับผมติดให้กันรอยเรียบร้อยนะครับผมทั้ง4ด้านเลยแล้วกันนะครับใส่ให้เรียบร้อย ตัวนี้มาดูเสา B บ้างครับนี่ครับ ดูจะเลยนะครับผมเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับผมเรารับประกัน body ให้ 100% นะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำนะครับอย่างใดเลยนะครับผม บอกเลยว่าแบรนด์นิสสันเนี่ยเราแถม warranty ให้เลยนะครับผม นี่ครับผม เม็ดน็อตเม็ดอะไรนะครับผมด้านหลังไม่มีชนมานะครับผมเดิมๆเลย นะครับเจ้าคันนี้มาดูฝั่ง ด้าน ซ้ายบ้างนะครับ นะครับ คันนี้บอกเลยว่าเดิมๆจริงๆนะครับโครงสร้างหลักนะครับ เดี๋ยวผมไปดูว่าด้านหน้านะครับคันนี้ชนมาหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม ไปนะครับ ครับผมมาอยู่ที่ห้องเครื่องของเขาแล้วนะครับผมด้านหน้าของเขาเนี่ยบอกเลยว่าคันนี้นะครับเครื่องยนต์ขนาด3สูบแถวเรียงนะเป็นเครื่อง 1,200 ซีซีแรงม้าอยู่ที่79แรงม้า อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่อยู่ที่20กิโลลิตรเลยนะครับผมเป็นเครื่องเบนซินเนาะ ไปดูครับโครงสร้างหลักนี่ครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลยนะครับผมเดิมๆเลยนะ นี่ครับผมคานหน้ารูกลมทุกจุดนะครับ นะครับเดิมๆเลยฝากระโปรงเนี่ยก็ไม่ได้พ่นมานะครับเนี่ย มกสติกเกอร์อะไรยังอยู่แผ่นเพจยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแผ่นเพจนะครับผมเดิมๆจริงนะครับเจ้าคันนี้นะ คันนี้นะครับผมเดี๋ยวฟิวจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าเลยดีกว่าใน ช่องทางออนไลน์นะครับผม หน้าร้านนะครับ ขาย 369,000 บาท วันนี้นะครับผมออนไลน์ฟิวจัดให้เลยนะครับโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับผม ขาย 355,000 บาทนะครับผม ลดเท่าไหร่ไปลดเองนะครับผมขาย 355,000 บาทนะครับผมปีใหม่ๆเลยปี 18 นะครับผมเจ้าคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมจัดได้เต็มเลยนะครับผม หรือ ใครเลือกรับนะครับเงินทอนกลับบ้านอีก 20,000 บาทเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับผมถ้าเครดิตดีนะครับผมรับเงินกลับบ้าน 20,000 บาทนะครับผมหรือแถมวัวไปเลย2ตัว ถ้าเครดิตดีนะครับผม บอกเลยเจ้าคันนี้นะครับผมก่อนออกไปเนี่ยเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ทุกอย่างเช็คระบบไฟต่างๆให้200กว่าจุดนะครับผมฟรี safe ให้อีก1ปีเต็มนะครับผมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง2รอบฟรีรถสไลด์ให้อีก1ปีฟรีค่าแรงเช็คระยะให้อีกจากศูนย์นิสสันของเราเลยครับด้านข้างนะครับผม ฟรีน้ำมันส่งมอบให้อีกนะครับผมแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกครึ่งปีเต็ม บอกเลย warranty ของเราเนี่ยมัน คล้ายๆมือหนึ่งเลยนะครับรถมือสองของเราเนี่ยครับผม แล้วคันนี้นะครับผม ใครอยากดูตัวจริงนะครับก็อยู่ติดกับนิสสันอุบลนะครับผมหรือโทรหาฟิวได้นะครับผม 0630917379 นะครับผม โทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผม ค่างวดลืมบอกค่างวดไปนะครับผมเจ้าคันนี้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ค่างวดประมาณ 6,000 กว่าบาท 6,000 วัน 6,100 6,200 ครับประมาณนี้ครับฟรีดาวน์นะครับผม ถ้าใครสนใจก็สามารถดูรถได้หรือดูวิดีโอที่ผมรีวิวเลยนะครับผมบอกเลยว่าเดิมมากๆครับคันนี้ใครได้ไปบอกคุ้มมากๆเลยนะครับผม แล้วก็วันนี้ก็ฝากติดตามช่องทางออนไลน์ด้วยนะครับผมที่ขึ้นให้ ตามหน้าจอนี้เลยนะครับผม วันนี้ก็ขอฝากนิสสันโน๊ตไว้ด้วยนะครับผม ใครสนใจรีบโทรมาเลยนะครับผมวันนี้ฟิวก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหน ติดตามชมกันเลยนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปครับสวัสดีครับ
G Auto.